สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอผลการ test คอมประกอบ ตัวนี้จะเป็นสเปค AMD Ryzen 5 2600 นะครับ บอร์ดจะเป็น A320M นะครับ ตัวนี้หน่วยความจำ 120 กิกนะครับ พร้อม Windows 10 ตัวนี้เคสจะเป็นเคส Isonas Galaxy นะครับ เป็นไฟ RGB นี่ครับสภาพสินค้า อันนี้สภาพภายในนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะไม่ได้รับแรมกับการ์ดจอนะครับ ตัวนี้จะใช้แรมที่ร้านกับการ์ดจอ test นี่ครับสาย6บวก2 pin 2หัวที่ลูกค้าสั่งให้เอามาเตรียมไว้ใส่ นี่ครับหน่วยความจำภายในจะเป็น SSD 120 กิก
ไม่ใช่เรื่องจริงพี่แม็กอย่าเพิ่งไปหัวร้อนเดี๋ยวหนูตบให้
นี่ครับ CPU Ryzen 5 2600 6 core 12 thread นะครับ เมนบอร์ด A320M นะครับ อันนี้แรมที่ร้านใช้ test จะเป็น DDR4 16 กิกนะครับ การ์ดจอที่ใช้ test จะเป็น GTX 750 Ti นะครับ ตัวนี้ power supply จะเป็น 600 วัตต์ full วัตต์นะครับ